สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็นะ วันนี้ครับกับเกมใหม่เนาะ Real Yulgang Mobile นะครับ เปิดทดสอบแล้วเหมือนที่แอดว่านะ เพิ่งเข้ามาเลยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว แอดจะเข้าเล่นเกมให้ดู แต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าแอดปิดเสียงเดสก์ท็อปเอาไว้นะครับ นะ เดี๋ยวค่อยเปิดที่หลังแล้วกันนะครับ เข้าเกมกันไปก่อนนะ ฮะ เลือกฝ่ายเลยเหรอ โปรดเลือกระหว่างฝ่ายธรรมะหรืออธรรมนะครับ แน่นอนเราไปธรรมะนะครับ แอดชอบตัวละครโมเดลฝั่งธรรมะมาก เปิดมาแล้วนะครับ 5 อาชีพเนาะ ดาบกระบี่ กระบี่ ทวน มันจะช้าๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ test นะครับ ธนู เฮ้ย เปลี่ยนฉากเว้ย แล้วก็หมอนะครับ ซึ่งแอดจะเล่นดาบนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยว ตั้งชื่อเนาะเขาให้ตั้งชื่อเดี๋ยวแอดตั้งเป็นชื่อช่องแล้วกันนะครับ สร้างไปเลยนะ แค่นี้เลยนะ โอเคถ้างั้นเข้าไปเลยนะครับ ดูได้ว่ามันเล่นยังไงนะ ไป เฮ้ย มี login ด้วยนะครับ มี login รายสัปดาห์เหมือนกับเกมมือถือทั่วไปนะ แต้มออฟไลน์เหรอ ปึ๊บ ยังไง เดิน quest นะครับ ภาพมันเหมือนใน PC อยู่เหมือนกันนะเนี่ย คนเยอะนะ
날 씨가 좋군요.
ให้ EP มา100 ล้าน
무슨 볼일이라도?
เฮ้ย
나에게 할 말이라도 있어?
เฮ้ย พลังต่อสู้มาเยอะจัง
무 슨 볼일이라도? 무슨 볼일이라도?
คอนเทนต์วิชาเปิดแล้ว วิชา ใช้เหรียญอันนี้ up skill กับเงิน ไม่ได้ใช้ค่าพิชิตศัตรูเหมือนกับ ใน PC นะครับ ปราณ อ๋อ นี่ไงปราณนะ ยังมีปราณอยู่นะครับ แต่ว่า ฮะ ใช้เหรียญ SP กับเงินด้วยเหรอ นี่ไง นี่เป็นปราณที่อยู่ใน PC ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย 4 ทำลึงบาทพันช่างมีนะ เนี่ย มันบอกเลย level upgrade up ขั้นที่2 ต้องการเลเวล38 นะครับ เนี่ย บอกมาเลยนะ ว่าปราณได้ตอนไหน ตอนไหนยังไง อัปเกรดขั้นที่1ก่อน ต้องการเลเวล10 นะครับ ถึงจะอัพได้ โอ้ อย่างนี้นี่เองนะ แล้วทีนี้
무슨 볼 일이라도?
ก็คุยกันต่อ อันนี้มันทดสอบแหละ แอดก็เลยคิดว่ามันน่าจะแบบแจกอะไรเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเปิดเซิร์ฟทดสอบแม่งเลเวลตันตั้ง120นะครับ ตันโคตรเยอะ โอ้โห วิ่งโคตรไวเลยนะ มันมีสัตว์ขี่ด้วยใช่ไหม ดาบตรง ต่อ แล้วก็ อันนี้177อ้าว เท่ากันนี่หว่า อ๋อ มันต้องสอนกดติดตั้งยุทธภัณฑ์อีกเหรอ เอาเรื่อง
제 게 무슨 볼일이라도 있으신가요?
เนี่ยกดใส่ได้เลยได้จริงนะ ตอนที่ของใหม่มาเนาะ ติดตั้ง ใส่อัตโนมัติ เมื่อกี้ปลอกแขนใส่ข้างเดียวใช่ไหม ข้างเดียวนะครับ ปลอกแขนใส่ ปลอกแขนใส่ข้างเดียวเนาะ เพราะว่าในปกติแล้ว PC มันใส่ปลอกแขนสองข้างนะครับ แหวนมีนะ มีแหวนมาให้แต่แรกๆเลย มีต่างหู ต่างหูเนาะ สร้อย อันนี้แหวนนี่เหรอ โอเค แหวน2 ต่างหู2 สร้อย1นะครับ อันนี้อะไรไม่รู้นะ ไอ้ข้างอาวุธนี่ก็อะไรไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเดิน quest ไปก่อนนะครับ
안녕, 제게 무슨 볼일이라도 있으신가요? 나에게 할 말이라도 있어?
เป้ ยุทธภัณฑ์ ต่างหู ในยุทธภัณฑ์มีสิ่งที่เรียกว่าระดับนะครับ แต่ก็มีวิธีทำให้พลังต่อสู้ ที่สูงกว่าระดับเดียวกันได้ เรียกว่าพัฒนายุทธภัณฑ์ พัฒนายุทธภัณฑ์ ลงตีเหล็ก อ๋อ ไม่ต้องไปที่โลนเหรอวะ อ๋อ มันทับไอเทม แล้ว ปึ๊บ ไปเลเวล2 โอ้โห อย่างนี้นี่เองนะ โอ้ มันทับไอเทมได้นะครับ แสดงว่าเลเวลตรงนี้น่าจะเอาของซ้ำๆเดิมๆมาทับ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 กันขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
무슨 볼일이라도?날씨가 좋군 요.
มันจะเป็นเกมยังไงวะ มันแอดว่ามันต่างจาก PC เยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย ถึงภาพมันจะใช่ PC ก็ตามนะ แล้วก็ยังขยับหันจอไม่ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยแอดลองขยับหันจอหลายครั้งแล้วนะ เก็บเสร็จละ ออนไลน์ 5 นาทีรับรางวัล มีรับรางวัลออนไลน์ด้วย เมื่อไหร่มันจะหันจอได้เนี่ย หรือว่ามันหันไม่ได้ หรือว่าแอดกดผิด
날씨가 좋군요.
แต่กดลากจอมันก็ต้องหันได้ไหม
날씨 가 좋군 요.
ถ้าตามปกตินะครับ กดลากจออะไรก็หันไม่ได้นะ ไม่รู้หันจอได้หรือเปล่านะ อันนี้เนี่ย เขาอาจจะยังทำมาไม่ดีนะ มันแอดรู้สึกได้ว่ามันกระตุกหน่อยๆนะครับ มันยังไม่ได้ smooth สักเท่าไหร่
힘 좀 쓰는 것 같은데 무슨 일이요? 나에게 할 말이라도 있어?
ใต้ดินพันชั้น ในใต้ดินพันชั้นมีหลายชั้นในใต้ดินสามารถไปชั้นถัดไปได้เมื่อเคลียร์แต่ละชั้นเสร็จสมบูรณ์ ยังไง อ๋อ ก็คือเป็นมอนสปอนมาเรื่อยๆว่างั้นเถอะนะครับ เป็นมอนสปอนมาเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ ยังไงต่อ รอบสองมันมีกี่เวฟอะ บอส ที่เหลือ5บอสหรือมอน เอาดีๆแปลผิดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย แปลผิดนะ มอนมากกว่านะครับ หรือว่าเราต้องรับมือให้จนจบเวลาตรงนี้นะ ไม่แน่ ตอนนี้เลเวล10ไปแล้ว เราน่าจะเปลี่ยนคลาสได้แล้ว หลังจากที่เราออกไปนะครับ รอบ4มาตัวเดียวอันนี้น่าจะเป็นบอส อุ้ยตีดอก 2,000 อ่ะ ชนะ ใช่ไหม ชนะ มันมี cutscene ตอนจบด้วย โอเค ยืนยันนะครับ เพราะว่าถ้าโดนขนาดนี้ไอ้ชั้น2เราไม่น่าจะผ่านได้หรอก กวาดล้างได้หลังจากที่เราเคลียร์ไปแล้วนะครับ อ๋อ กวาดล้างเลยได้ ก็ถือว่าประหยัดเวลานะ ใต้ดินเสร็จแล้ว
볼 일이라도?
แล้วมันจะเลื่อนค้าตรงไหนอะ อัปเกรดใช่ไหม แจ้งเตือน เริ่มแนะนำ ให้มันแนะนำแล้วกัน ถึงเวลาเลื่อนขั้นแล้วหรือ อธิบายมา การเลื่อนขั้นคือการที่เพิ่มความสามารถอย่างก้าวกระโดด เมื่อเลเวลถึงที่กำหนดเรียกได้ว่าเป็นรางวัลสำหรับการฝึกฝน การเลื่อนขั้นมีหลายระดับ ไม่ใช่แค่ระดับเดียว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทุกอย่างที่ข้ากล่าวไป ก็พร้อมสำหรับการเลื่อนขั้นส่วนหินอัปเกรดนั้นสามารถหาได้จากใต้ดินพันชั้น หาได้จากใต้ดินพันชั้น อัปเกรดขั้นที่1นะครับ อ่ะ อยากดูนะครับ ไปลงกัน แล้วมันอยู่ไหนล่ะ โอ้ อยู่ชั้นที่3นะ ได้นะครับ ได้ เดี๋ยวเราเคลียร์ชั้น2ก่อน เราเจอโจรป่าหัวโตที่ชั้น2เลยเหรอ นี่ถ้าหากว่าไม่ได้ชุดที่สุ่มออก ถ้าไม่ได้ชุดที่สุ่มมาจากกาชา มันจะแท้งอยู่ไหมเนี่ย 4 รอบเจอบอสนะครับ เรียบร้อย เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมนะครับ ขั้นต่อไปเลยนะ เราต้องการหิน ชั้นที่3จัดมา แสดงว่าพันชั้นเนี่ยสำคัญมากอยู่นะ เพราะว่าของเป็นอาชีพนี่อยู่พันชั้นเลยนะ ไม่ได้ให้ทำ quest เหมือนกันใน PC เนาะ แค่หาของมาเปลี่ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนนะครับ wave 2จบไป wave 3มา wave 4 wave บอส เรียบร้อย โอเคได้มาแล้วนะครับ ทีนี้ ไปเลื่อนขั้นกัน กด What the fuck แค่นี้เหรอ แค่นี้จริงดิ มึงจริงจังใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย แล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีวิชาต้องเรียนรู้คือต้องอัพไอ้สองอันนี้ที่แอดอัพไปแล้วด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็ใช้ หินอัปเกรดไฟแล้วก็หินอัปเกรดน้ำใช่ไหมว่าแล้วนะแบบชื่อแม่งไม่สร้างสรรค์เอาซะเลยนะ แค่นี้จริงดิ โอ้บ้าไปแล้วนะครับแบบ เอาเป็นว่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วกันนะครับ คือก็คงจะไม่ได้ดูเท่านี้ก่อนนะแอดไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่วะ เดี๋ยว อาจจะ ลองเล่นใน stream คืนนี้ว่ามันเป็นยังไงด้วยนะครับใครอยากจะดู stream คืนนี้ว่าไอ Real Yulgang Mobile เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ติดตามทางเพจแล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน